Move, move, move! Covering fire! Watch the right side!
รุ่งอรุณที่เคยเงียบสงบเหนือแนวเทือกเขาพนมดงรัก กลับกลายเป็นฉากทัศน์ของสงครามสมัยใหม่ ที่โลกต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เมื่อความตึงเครียดที่สะสมมานานหลายทศวรรษ ได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงตามแนวตะเข็บชายแดนไทยและกัมพูชา เสียงนกร้องยามเช้า ถูกกลบด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ จากฝูงบินรบสมรรถนะสูง ที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตัดสินใจเปิดฉากระดมยิงอาวุธหนัก เข้าใส่พื้นที่พลเรือนของไทย อย่างไม่มีการเตือนล่วงหน้า จรวด BM-21 จำนวนมหาศาล พุ่งแหวกอากาศ สร้างรอยไหม้บนท้องฟ้า ก่อนจะตกกระทบบ้านเรือนและไร่นา ในเขตจังหวัดสระแก้วและศรีสะเกษแรงระเบิดสั่นสะเทือนถึงจิตวิญญาณของผู้คนในพื้นที่ทำให้ต้องมีการประกาศอพยพประชาชนจำนวนหลายแสนคนออกจากเขตอันตรายในทันที แต่ภายใต้ควันไฟที่พวยพุ่งนั้น กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ตั้งรับอยู่ในที่ตั้งเพียงอย่างเดียว ข้อมูลการข่าวกรองขั้นสูง ที่ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรระดับโลก อย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ได้เผยให้เห็นแผนภาพที่น่าตกใจยิ่งกว่า นั่นคือการซุกซ่อนยุทโธปกรณ์หนัก และศูนย์บัญชาการลับไว้ใต้ดินลึก โดยใช้สถานประกอบการคาสิโน และแหล่งชุมชนเป็นโล่มนุษย์ นี่คือสงครามที่ไม่ได้วัดกันแค่จำนวนกำลังพล แต่เป็นการประลองระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูง และความชอบธรรมในเวทีสากล เมื่อพิกัดที่แม่นยำถูกส่งตรงไปยังห้องยุทธการ กองทัพอากาศไทยจึงได้รับคำสั่งสายฟ้าแลบ ให้เปิดปฏิบัติการตอบโต้ เพื่อดับไฟสงครามด้วยไฟที่แรงกว่า เครื่องบินขับไล่ F-16 และ T-50TH ถูกส่งเข้าทำลายจุดกำเนิดการยิงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด การทำลายล้างครั้งนี้รวดเร็วและเด็ดขาด จนกองบัญชาการของฝ่ายตรงข้ามที่เคยเชื่อว่าตนเองปลอดภัยหลังกำแพงคอนกรีตหนา ต้องพบกับความพินาศย่อยยับในชั่วพริบตา ภาพของเพลิงไหม้ที่โหมกระหน่ำฐานที่มั่น และคลังแสงใต้ดิน ส่งสัญญาณชัดเจนว่า ความพยายามละเมิดอธิปไตย จะมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัส ท่ามกลางเสียงร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังของทหารกัมพูชา ที่สูญเสียการบังคับบัญชา และต้องเผชิญกับแสนยานุภาพที่เหนือชั้นกว่าในทุกมิติ พวกเขาเริ่มตระหนักว่า ชัยชนะที่เคยถูกโฆษณาชวนเชื่อไว้นั้น เป็นเพียงภาพลวงตาที่กำลังละลายหายไป ในกองเพลิงแห่งสงคราม ที่ตนเองเป็นผู้จุดขึ้นมาเป็นคนแรก ท่ามกลางฝุ่นควันที่คละคลุ้งจากการโจมตีทางอากาศ กองทัพบกไทยเริ่มเคลื่อนขบวนกำลังรบที่ทรงอานุภาพ เข้าสู่พรมแดนอย่างเป็นระบบ เสียงสายพานของรถถัง VT4 และรถหุ้มเกราะบดขยี้ไปบนพื้นดินที่แห้งแล้ง ส่งสัญญาณว่า ยุทธการภาคพื้นดินได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ บริเวณช่องบกและช่องอานม้า ที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ยากจะเจาะทะลุได้ ถูกหน่วยทหารพราน 26 และกองกำลังเฉพาะกิจรุกคืบเข้าไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้การคุ้มกันของระบบตรวจจับอัจฉริยะ ที่มองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูในความมืด ความขัดแย้งครั้งนี้ เผยให้เห็นความซับซ้อนที่น่ารังเกียจ เมื่อกองทัพไทยพบว่า ฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้ตั้งอยู่กลางป่าลึกอย่างที่คาดไว้ แต่กลับซ่อนตัวอยู่ภายใต้โครงสร้างอาคารพาณิชย์ และคาสิโนหรูที่ใช้ชื่อบังหน้า เพื่ออำพรางกิจกรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าสงคราม นั่นคือการเป็นศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฟาร์มมนุษย์ ที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนไทยและชาวโลกมาอย่างยาวนาน การเลือกใช้ที่ตั้งเหล่านี้เป็นโล่มนุษย์ สะท้อนถึงความอำมหิตของผู้นำการรบ ที่พร้อมจะสละชีวิตพลเรือน เพื่อรักษาอำนาจของตนเอง แต่ความพยายามเหล่านั้นกลับไร้ผล เมื่อต้องเผชิญกับอาวุธชนิดใหม่ ที่ไม่เคยมีการเปิดเผยมาก่อน นั่นคือระบบคลื่นความถี่พลังงานสูง ที่กองทัพไทยนำมาทดสอบใช้ในสมรภูมิแห่งนี้เป็นครั้งแรก อาวุธที่ไร้เสียงและไร้กระสุน แต่มีอำนาจในการทำให้ศัตรู หมดสภาพการต่อสู้ด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง จนต้องละทิ้งอาวุธ และหนีตายออกจากฐานที่มั่นอย่างไม่คิดชีวิต ภาพทหารเขมรที่วิ่งหนีออกจากป่าด้วยสภาพที่สิ้นหวัง และหวาดกลัวต่อสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น กลายเป็นภาพจำที่สะเทือนใจ และสะท้อนถึงความพ่ายแพ้อย่างราบคาบของยุทธวิธีรบแบบเก่า ที่พยายามต้านทานนวัตกรรมสงครามยุคใหม่ ในขณะเดียวกัน ทหารพรานไทยได้บุกเข้ายึดรถถังของฝ่ายตรงข้ามได้ถึง 6 คันรวด ในเขตชายแดนจังหวัดสระแก้ว โดยที่ทหารฝ่ายนั้นเลือกที่จะทิ้งยุทโธปกรณ์ที่ล้ำค่า และวิ่งหนีเข้าป่าไป เพราะความโกลาหลจากการขาดการสั่งการที่มีประสิทธิภาพ การค้นพบที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือ ตู้เซฟปริศนา ที่ถูกทิ้งไว้ในฐานบัญชาการสนามของนายพลกัมพูชา ซึ่งภายในบรรจุแผนที่ลับ และเอกสารลับที่ยืนยันว่า มีความพยายามในการดึงเอามหาอำนาจภายนอก เข้ามาแทรกแซงพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว สิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่าสงครามที่ดูเหมือนจะเป็นการปะทะกันที่ชายแดนนั้น แท้จริงแล้วคือเกมการเมืองและการฉ้อฉล ที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้ชุดเครื่องแบบทหาร ความกดดันจากกองทัพไทย ที่มีทั้งความชอบธรรมและแสนยานุภาพที่เหนือชั้นกว่า กำลังบีบให้ฝั่งพนมเปญ ต้องเผชิญกับทางเลือกที่แคบลงเรื่อยๆ ระหว่างการยอมรับความพ่ายแพ้และยุติความขัดแย้ง หรือการเดินหน้าต่อไป สู่ความพินาศย่อยยับของกองทัพทั้งหมดที่ตนเองมี ในห้วงเวลาที่ความโกลาหลแผ่ซ่านไปทั่วสมรภูมิทางบก เหนือฟากฟ้าขึ้นไปหลายหมื่นฟุต แสนยานุภาพทางอากาศของไทยได้เริ่มสำแดงเดช ในระดับที่โลกต้องตกตะลึง ปฏิบัติการสายฟ้าแลบถูกเปิดฉากขึ้น โดยฝูงบินขับไล่ F-16 และเครื่องบินฝึกขับไล่สมรรถนะสูง T-50 TH อินทรีทอง จากกองบิน 4 นครสวรรค์ ซึ่งถูกส่งเข้าสู่ภารกิจทำลายล้างเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ในเขตปอยเปตและพระตะบอง ลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามกว่า 100 กิโลเมตร วัตถุประสงค์หลักไม่ใช่เพียงการบดขยี้กำลังพล แต่เป็นการถอนรากถอนโคน ศูนย์กลางอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังคราบคาสิโนหรู ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง JDAM ขนาด 1,000 ปอนด์จำนวน 8 ลูก ถูกทิ้งลงสู่พิกัดที่แม่นยำราวจับวาง แรงระเบิดมหาศาลเจาะทะลุชั้นคอนกรีตหนา และลงไปปลุกระเบิดในคลังแสงลับใต้ดิน ที่ฝังอยู่ลึกหลายสิบเมตร ให้ปะทุขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเพลิงขนาดมหึมา เสียงระเบิดดังกึกก้องยาวนานต่อเนื่องนับสิบครั้ง เป็นการยืนยันว่า สิ่งที่ถูกทำลายไม่ใช่เพียงอาคารพาณิชย์ แต่คือคลังกระสุนและจรวด BM-21 จำนวนมหาศาล ที่เตรียมไว้ใช้ประหัตประหารคนไทยในพริบตานั้น ตึกที่เคยเป็นรังสแกมเมอร์และฟาร์มมนุษย์ ที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนนับล้านคนทั่วโลก ได้พังทลายลงมาเป็นหน้ากลอง กลุ่มทุนสีเทาและเหล่านักรบรับจ้าง ต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกไปทุกทิศทางเหมือนผึ้งแตกรัง ปฏิบัติการนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า อธิปไตยของไทยไม่ได้มีไว้ให้ใครมาล่วงละเมิด และไม่มีหลุมหลบภัยใดที่จะหนีพ้นสายตาอันแหลมคม ของกองทัพอากาศไทยไปได้ การโจมตีทางอากาศครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ทำลายขีดความสามารถในการรบของกัมพูชาจนอัมพาต แต่ยังเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงเสบียง และยุทโธปกรณ์ที่ส่งมาจากพระตะบอง ทำให้ทหารในแนวหน้าต้องเผชิญกับสภาวะโดดเดี่ยว และขาดการสนับสนุนในทันที ความแม่นยำและเด็ดขาดของกองทัพไทยในครั้งนี้ ได้รับการยกย่องจากนานาชาติว่า เป็นยุทธการที่คำนึงถึงมนุษยธรรมอย่างสูงที่สุด เพราะสามารถทำลายเป้าหมายทางทหารได้อย่างราบคาบ โดยไม่สร้างความเสียหายต่อพื้นที่พักอาศัยของประชาชนผู้บริสุทธิ์รอบข้าง นี่คือความเหนือชั้นของเทคโนโลยีสงคราม ที่รวมเข้ากับจริยธรรมของนักรบมืออาชีพ ที่กัมพูชาไม่อาจเทียบเคียงได้เลย เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปในยุทธวิธีที่กองทัพไทยเลือกใช้ จะเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการใช้กำลังที่เหนือกว่า แต่เป็นการใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า การตัดหัวใจของระบบสั่งการ ข้อมูลลับที่ได้จากตู้เซฟปริศนาของนายพลกัมพูชา ซึ่งทหารพรานยึดได้ในพื้นที่ทับซ้อน ได้เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าเรื่องเขตแดน เอกสารภายในระบุถึงความเชื่อมโยงระหว่างระดับนำทางทหาร กับกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติ ที่ใช้พื้นที่ตะเข็บชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการอาชญากรรมไซเบอร์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน การที่ไทยได้รับความช่วยเหลือด้านข่าวกรองจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลียทำให้พิกัดของห้องสื่อสารและคลังยุทโธปกรณ์ที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมด ในสมรภูมินี้ ปืนใหญ่ M750 ของไทย ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความแม่นยำที่ทำลายล้างเป้าหมายได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้ติดตั้งจรวด BM-21 ด้วยซ้ำ ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตในอดีต ถูกเปิดเปลือยให้โลกเห็นว่า เมื่อผลประโยชน์ของชาติถูกผูกโยงเข้ากับธุรกิจนอกกฎหมาย สันติภาพที่เคยสร้างไว้ ก็เป็นเพียงเครื่องบังหน้าเท่านั้น นักวิเคราะห์ทางภูมิรัฐศาสตร์มองว่า ความล้มเหลวของกองทัพกัมพูชาในครั้งนี้ เกิดจากการขาดการสนับสนุนทางอากาศ และการพึ่งพายุทโธปกรณ์รุ่นเก่า ที่ไม่อาจต้านทานระบบนำวิถีสมัยใหม่ได้ ทหารกัมพูชาจำนวนมากที่ถูกเกณฑ์มาโดยไร้ซึ่งอุดมการณ์ต่างพากันละทิ้งฐานที่มั่น เมื่อเห็นเพื่อนร่วมรบต้องสิ้นชีพลงอย่างรวดเร็ว ภายใต้แสนยานุภาพของกองทัพไทย เสียงสะอื้นไห้ที่ดังระงมในค่ายกักกันเชลยศึก สะท้อนถึงความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยา ที่รุนแรงกว่าความพ่ายแพ้ทางกายภาพ การที่ทหารไทยเลือกใช้ความเมตตาตามหลักสากล ในการดูแลผู้ยอมจำนน กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ในการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของฝ่ายตรงข้าม ที่มีต่อผู้นำของตนเอง ยุทธศาสตร์การทูตที่เคยแข็งกร้าวของกัมพูชา ในเวทีอาเซียนกำลังพังทลายลง พร้อมกับตึกคาสิโนที่ปอยเปต เมื่อหลักฐานการค้ามนุษย์ และการฟอกเงิน ถูกตีแผ่ออกมาสู่สายตาชาวโลก นี่คือบทเรียนสำคัญที่สอนให้รู้ว่า ในโลกยุคใหม่ ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้สร้างขึ้นจากปืนเพียงอย่างเดียว แต่ต้องสร้างบนพื้นฐานของความชอบธรรม และความถูกต้องที่สังคมโลกยอมรับ เมื่อควันไฟแห่งการปะทะเริ่มเบาบางลง ภาพของความสูญเสียที่เกิดขึ้นจริงในสมรภูมิ ก็ได้ปรากฏชัดต่อสายตาชาวโลก สรุปความเสียหายเบื้องต้นจากการปะทะกันอย่างรุนแรงครั้งนี้ ฝ่ายตรงข้ามต้องสูญเสียกำลังพลไปมากกว่า 24 นาย และมีทหารจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ยุทโธปกรณ์ที่เคยใช้ข่มขวัญชายแดนอย่างรถถังจำนวน 6 คัน ถูกทหารพรานไทยยึดไว้ได้ในสภาพที่สมบูรณ์ หลังจากที่ทหารเหล่านั้นตัดสินใจทิ้งฐานที่มั่น และวิ่งหนีเข้าป่าลึกไปด้วยความตระหนกตกใจ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ได้วัดกันเพียงแค่จำนวนผู้เสียชีวิต แต่คือการล่มสลายของระบบโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร ในพื้นที่ชายแดนทั้งหมด คลังแสงใต้ดินและจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ซ่อนตัวอยู่ลึกจากแนวพรมแดนกว่า 100 กิโลเมตร ถูกทำลายจนย่อยยับด้วยแม่นยำของระเบิดเจแดม และฝูงบินอินทรีทอง ปฏิบัติการครั้งนี้ยังส่งผลให้เนิน 225 และเนิน 350 กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพไทยอย่างสมบูรณ์ พร้อมกับการเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสา เพื่อประกาศอธิปไตยเหนือแผ่นดินไทยอีกครั้ง อย่างไรก็ตามท่ามกลางบรรยากาศของชัยชนะ กองทัพไทยกลับแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมของนักรบมืออาชีพที่โลกต้องยอมรับ เมื่อการสู้รบผ่อนคลายลง ทหารไทยไม่ได้นิ่งดูดายต่อชีวิตของศัตรูที่บาดเจ็บ หน่วยแพทย์สนามของกองทัพบก ได้เข้าให้การช่วยเหลือทางมนุษยธรรม แก่ทหารกัมพูชา ที่ถูกทิ้งไว้ในฐานที่มั่นอย่างเต็มกำลัง มีการส่งมอบเชลยศึกจำนวน 18 นาย กลับคืนสู่มาตุภูมิภายในเวลา 72 ชั่วโมง หลังจากเหตุการณ์สงบลง ทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างมีเกียรติ และอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง สิ่งนี้กลายเป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่รุนแรงกว่ากระสุนปืน เพราะมันได้ทำลายภาพลักษณ์ของศัตรูที่พนมเปญเคยสร้างไว้ และสร้างความเลื่อมใสในความเมตตาของคนไทย ให้เกิดขึ้นในใจของประชาชนกัมพูชา ในมิติของความมั่นคงปลอดภัย ข้อมูลจากตู้เซฟปริศนาได้ถูกนำมาขยายผล จนนำไปสู่การทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฟาร์มมนุษย์ครั้งใหญ่ที่สุดทำให้เหยื่อผู้บริสุทธิ์นับพันคนได้รับการปลดปล่อยจากขุมนรกชายแดน ความพินาศของกองบัญชาการเขมรในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการสิ้นสุดของความขัดแย้งทางทหาร แต่คือจุดเริ่มต้นของการกวาดล้างอิทธิพลมืด ที่กัดกินภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน ประเทศไทยได้พิสูจน์ได้เห็นว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ต้องมาพร้อมกับความชอบธรรม และการปกป้องสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นสิ่งที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่น ให้การรับรองและยกย่องอย่างเป็นทางการในเวทีโลก บทเรียนจากสมรภูมิที่พลั่งพลูด้วยเพลิงกาฬครั้งนี้ จะถูกจารึกไว้ในฐานะจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สืบไป เมื่อพายุแห่งสงครามสงบลงในปีคริสตศักราช 2026 สิ่งที่ปรากฏชัดไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของกองบัญชาการที่เคยพยองอำนาจ แต่คือการก่อกำเนิดของระเบียบโลกใหม่ในระดับภูมิภาค ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นอย่างประจักษ์ชัดว่า ความมั่นคงที่ยั่งยืน ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการสะสมอาวุธหนักที่ล้าสมัย หรือการแอบอิงอยู่กับกลุ่มอิทธิพลมืดที่กัดกินชาติจากภายใน แต่ชัยชนะที่แท้จริง เกิดจากการหลอมรวมกันระหว่างเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัย ความเฉียบคมของงานข่าวกรองระดับโลก และที่สำคัญที่สุด คือความชอบธรรมในสายตาของประชาคมโลก การที่ฝูงบินอินทรีทองและเหล่านักรบแห่งกองทัพบกไทย สามารถกวาดล้างรังอาชญากรรมข้ามชาติได้จนราบคาบนั้น ได้ส่งสารที่ทรงพลังไปยังทุกภาคส่วนว่า อธิปไตยของไทยคือเส้นตายที่ใครก็ไม่อาจล่วงละเมิดได้ และทุกแผนการร้ายที่มุ่งหมายทำลายความสงบสุขของประชาชนไทย จะต้องเผชิญกับจุดจบที่พินาศย่อยยับในพริบตาในอนาคตอันใกล้นี้ พื้นที่ชายแดนที่เคยคละคลุ้งด้วยกลิ่นดินปืน จะถูกเปลี่ยนให้เป็นเขตเศรษฐกิจ และความมั่นคงอัจฉริยะ ที่มีการติดตั้งระบบตรวจจับความร้อน และคลื่นความถี่สูง ตลอดแนวพรมแดน เพื่อให้มั่นใจว่า ประวัติศาสตร์แห่งความขัดแย้งที่เจ็บปวด จะไม่ย้อนกลับมาซ้ำรอยเดิมอีกเป็นครั้งที่สองสำหรับทหารกัมพูชาที่เคยต้องสะอื้นไห้กลางสมรภูมิ และร้องขอความเมตตาจากไทย บทเรียนครั้งนี้อาจเป็นแรงผลักดันสำคัญให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจภายในประเทศของพวกเขาเอง เพื่อนำพาประเทศเพื่อนบ้านไปสู่หนทางที่สร้างสรรค์และสงบสุขอย่างแท้จริง กองทัพไทยจะยังคงยืนหยัดเป็นโล่เหล็กที่ไม่มีวันสั่นคลอน พร้อมปกป้องรอยยิ้ม และแสงแดดยามเช้าของคนไทยทุกคน ให้คงอยู่สืบไปชั่วนิจนิรันดร์ภายใต้ท้องฟ้าที่เป็นสีคราม และแผ่นดินที่เต็มไปด้วยสันติภาพ ความสูญเสียในครั้งนี้จะต้องไม่สูญเปล่า แต่มันจะเป็นรากฐานของการสร้างความร่วมมือที่จริงใจต่อกันในอนาคต สุดท้ายนี้ ทีมงาน Content Hot Trending ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์เจาะลึกในสารคดีชุดพิเศษนี้อย่างต่อเนื่อง หากคุณเห็นว่าข้อมูลยุทธศาสตร์นี้มีประโยชน์ และช่วยสร้างความเข้าใจในความแข็งแกร่งของชาติ โปรดกดถูกใจ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกองทัพและประเทศชาติของเรา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกการวิเคราะห์ เจาะลึกสถานการณ์โลกที่น่าสนใจในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ